สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ สมถะเท้าขวา วิปัสสนาเท้าซ้าย เขียนโดยคุณพศิน อินทรวงศ์ บทที่ 9 นักเดินทางขาเดียว หลวงปู่คำดีปภาโสเคยสั่งสอนศิษย์ไว้ว่า ถึงแม้ว่าบุคคลใดจะทำสมาธิได้ดี จะได้รับความสุขขนาดไหนก็ตาม หรือจะได้อภิญญาเพียงใดก็ตาม ถ้าไตรลักษณญาณยังไม่เกิดแล้ว ก็ยังนับว่าเป็นมิจฉาสมาธิ เป็นสมาธิที่ยังผิด ยังอยู่ในวงเขตที่ผิด ความรู้อย่างอื่นไม่สำคัญ ถึงจะเกิดอภิญญารู้ในเหตุผลต่างๆ ครั้งแรกๆก็อาจเป็นจริง แต่ถ้าเรายึดถือในสิ่งเหล่านี้ต่อไป ก็จะกลายเป็นเรื่องหลอกลวงเรา ท่านจึงห้ามไม่ให้ถือเอานิมิตเป็นสิ่งสำคัญ หากมีใครสักคนตั้งคำถามว่าอะไรมีค่ามากที่สุดในโลก หลายคนอาจจะคิดไปต่างๆนานา แต่ถ้าพิจารณาด้วยปัญญาอย่างถ้วนที เราจะพบว่าสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในโลก ก็คือหลักคำสอนแห่งพระพุทธองค์ ที่เรียกว่าวิปัสสนา การปฏิบัติวิปัสสนาโดยใช้หลักสติปัฏฐานสี่พิจารณาไตรลักษณ์ ความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป จนเกิดวิปัสสนาญาณและเกิดอาสวัคยญาณ สามารถกำจัดกิเลสทั้งมวลให้สิ้นไป เป็นคำสอนที่ทรงคุณค่ามากที่สุด มีค่ามากกว่าทุกๆทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่เคยค้นพบกันมา วิปัสสนาเป็นสมบัติอันวิเศษ มีค่าเหนือธรรมใดๆในโลก แม้พระพุทธองค์จะทรงดับขันธปรินิพพานไปแล้วกว่า 2,500 ปี แต่พระองค์ก็ทรงมอบหลักแห่งวิปัสสนาไว้ให้แก่หมู่เวไนยสัตว์เป็นมรดกชิ้นสำคัญ เป็นคำสอนเพียงหนึ่งเดียวที่บอกเส้นทางการปฏิบัติสู่การดับทุกข์อย่างถาวร หลักคำสอนแห่งวิปัสสนาได้รับการสืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และได้ลงหลักปักฐานในบวรพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง ก่อกำเนิดเป็นการปฏิบัติวิปัสสนาสายต่างๆ แตกแขนงแยกย่อยเป็นรูปแบบการปฏิบัติแบบต่างๆมากมาย เกิดการประยุกต์ปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับนักปฏิบัติจนมาถึงในยุคปัจจุบัน เราจะปฏิบัติสมถะเพียงอย่างเดียวโดยไม่ทำวิปัสสนาได้ไหม เราจะปฏิบัติวิปัสสนาเพียงอย่างเดียวโดยไม่ทำสมถะได้ไหม นักปฏิบัติธรรมบางคนอาจเกิดคำถามเหล่านี้ขึ้นในใจ สำหรับคำถามแรก เราจะปฏิบัติสมถะเพียงอย่างเดียวโดยไม่ทำวิปัสสนาได้ไหม คำตอบก็คือทำได้ แต่คุณจะไม่มีวันบรรลุธรรมได้เลย เพราะสิ่งที่คุณจะได้จากการทำสมถะสมาธิ คือโลกิยฌาน มีความสามารถวิเศษต่างๆ แต่ถ้าไม่ทำวิปัสสนาต่อ คุณก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้แน่นอน ซึ่งเชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติชาวพุทธทุกคนคงจะรู้กันดี เพราะการทำสมถะสมาธิเพียงอย่างเดียว โดยไม่ขึ้นวิปัสสนา เป็นการปฏิบัติแบบครึ่งครึ่งกลางๆ ครูบาอาจารย์บางท่านเรียกว่าเป็นการทำสมาธิแบบหัวหลักหัวตอ เป็นการใช้กำลังสมาธิ ใช้ความสงบกดทับกิเลสไว้ชั่วคราว เหมือนการใช้ก้อนหินทับหญ้า เมื่อนำก้อนหินออกหญ้าก็ขึ้นมาใหม่ เมื่อเลิกทำสมถะกิเลสก็กลับมาแผลงฤทธิ์เหมือนเดิม ในสมัยพุทธกาล มีภิกษุรูปหนึ่งปฏิบัติจนได้ฌานสมาบัติ มีกำลังจิตที่เข้มแข็ง มีอิทธิฤทธิ์มากมาย แต่ภิกษุรูปนี้หยุดเพียงเท่านั้น ไม่ได้พัฒนาทำวิปัสสนาต่อ จนในที่สุด อำนาจฤทธิ์ต่างๆ ก็คลายความศักดิ์สิทธิ์ พลังฌานที่มีอยู่ก็เสื่อมลงเสื่อมลง สุดท้ายภิกษุรูปนี้ได้ลาสิกขาออกไปใช้ชีวิตทางโลก มีลูกมีเมีย กลับไปอยู่ในวงเวียนแห่งการเวียนว่ายตายเกิด พลาดจากโอกาสอันวิเศษไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งๆที่ถ้าภิกษุรูปนี้ปฏิบัติวิปัสสนาต่อก็จะสามารถบรรลุธรรมได้อย่างไม่ยากเย็น พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าเป็นการฉิบหายเสียจากคุณอันวิเศษ ส่วนคำถามที่ว่าเราจะปฏิบัติวิปัสสนาเพียงอย่างเดียวโดยไม่ทำสมถะได้ไหม การตอบคำถามนี้อาจจะมีรายละเอียดมากกว่าเมื่อเทียบกับคำถามแรก ก่อนอื่น เราคงต้องเรียนรู้ในหลักการทำงานของวิปัสสนากันก่อน การทำวิปัสสนาถ้าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายก็เหมือนกับการอ่านหนังสือ ซึ่งหากปราศจากความตั้งใจและความมีสมาธิแล้ว ก็ย่อมไม่สามารถอ่านหนังสือให้เข้าใจในเนื้อหาได้ การมีสมาธิจึงเปรียบได้กับการทำสมถะ ซึ่งจะเป็นฐานในการทำวิปัสสนาต่อไปนั่นเอง การปฏิบัติวิปัสสนาหลากหลายรูปแบบในปัจจุบัน หากดูเพียงผิวเผินอาจจะคล้ายกับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสมถะ แต่แท้จริงแล้วทุกครั้งที่เริ่มทำวิปัสสนา จะต้องทำสมถะก่อนทุกครั้ง ยกตัวอย่างเช่น นักปฏิบัติคนหนึ่ง ทำวิปัสสนาด้วยการดูเวทนาในชีวิตประจำวัน เมื่อขับรถออกจากบ้านไปทำงาน ระหว่างทางถูกขับรถปาดหน้า ก็เกิดสติรู้ตัวทันทีว่าความโกรธโมโหพุ่งขึ้นมาในจิตใจ ระหว่างวันนั่งทำงานอยู่รู้สึกเมื่อยก็เกิดสติรู้ตัว มองเห็นเวทนาความเมื่อยที่เกิดขึ้น พอเวลาเที่ยงรู้สึกหิวข้าว ก็มีสติรู้ตัว มองเห็นเวทนาความรู้สึกหิวที่เกิดขึ้น ทุกครั้งที่คิด ทุกครั้งที่ทำวิปัสสนาจะต้องมีสมาธิ มีสติรู้ตัวก่อนเสมอ มิฉะนั้นจะทำวิปัสสนาไม่ได้เลย เพียงแต่ว่าสมาธิที่เกิดขึ้น เป็นสมาธิในปริมาณที่เล็กน้อย ที่เรียกว่าคณิกะสมาธินั่นเอง ดังที่กล่าวไปแล้วว่าสมาธิมี3ระดับ คือคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิ เมื่อเราทำวิปัสสนาตามรู้ตามดูซ้ำๆตลอดทั้งวัน ก็เท่ากับว่าเราได้ทำคณิกะสมาธิซ้ำๆตลอดทั้งวันด้วย คณิกะสมาธิซึ่งเป็นสมาธิเล็กๆน้อยๆนั้น ถ้าทำซ้ำๆถี่ๆมากขึ้นเรื่อยๆ จะเกิดกระแสพลังกลายเป็นอุปจารสมาธิ คือสมาธิขั้นกลางที่มีกำลัง สามารถนำไปพิจารณาธรรมให้เกิดปัญญา เห็นความจริงได้ชัดเจนกว่าเดิม แต่หลังจากใช้อุปจารสมาธิในการทำวิปัสสนาไปแล้ว ก็ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งสะสมคณิกะสมาธิกันใหม่ ซึ่งก็ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าต้องทำคณิกะสมาธิกี่ครั้ง จึงจะเกิดอุปจารสมาธิหนึ่งครั้ง หรือต้องทำอุปจารสมาธิกี่ครั้ง จึงจะเกิดอัปปนาสมาธิสักครั้งหนึ่ง เหมือนกับการกินข้าวที่ต้องกินไปเรื่อยๆ ไม่มีใครบอกว่าต้องกินกี่ช้อนจึงจะอิ่ม นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จึงสอนให้เหล่าศิษย์ทำวิปัสสนาด้วยสติปัฏฐานสี่กันในชีวิตประจำวัน ซึ่งอันที่จริงแล้วเป็นอุบายธรรมที่ต้องการให้นักปฏิบัติทำคณิกะสมาธิให้เกิดขึ้นซ้ำๆตลอดทั้งวัน ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อให้มีสติตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา และเมื่อสะสมคณิกะสมาธิมากพอ อุปจารสมาธิก็จะเกิดขึ้น เป็นฐานกำลังสู่การทำวิปัสสนาที่ทรงอานุภาพ อันจะก่อให้เกิดปัญญาที่คมชัดในการพิจารณาธรรมต่อไป ในปัจจุบันครูบาอาจารย์ส่วนมากมักเน้นสอนให้ศิษย์ปฏิบัติวิปัสสนาให้สอดคล้องกลมกลืนไปกับชีวิตประจำวัน ด้วยการมีสติระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ จะเดิน จะนั่ง จะกิน หรือทำงานอยู่ ให้เจริญสติปัฏฐานสี่ไปด้วย ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ต่างไปจากในอดีต ถ้าย้อนกลับไปในอดีตในยุคที่บ้านเมืองยังมีความสงบอยู่มาก เราจะพบว่าจิตใจของคนในสมัยนั้นมีความสงบเยือกเย็นมากกว่าปัจจุบัน เพราะไม่ว่าไปทางไหนก็มีแต่เรือกสวนไร่นา มีมุมที่เงียบสงบอยู่ทั่วไป ผู้คนในสมัยนั้นเมื่อจะเริ่มปฏิบัติธรรม จึงคุ้นเคยกับการทำจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ แล้วจึงนำสมาธิมาทำวิปัสสนาต่อไป แต่ด้วยสภาพแวดล้อมในสมัยนี้ที่กลับตาลปัตรเป็นตรงกันข้าม มีแต่ความวุ่นวาย ธรรมชาติอันสงบเงียบถูกแทนที่ด้วยตึกรามระฟ้า หันไปทางไหนก็พบแต่ความโกลาหลวุ่นวาย การที่คนในยุคปัจจุบันจะหาที่นั่งเงียบๆในมุมสงบเพื่อทำสมาธิ จึงอาจเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้ อยู่บ้านก็เสียงดัง ถนนหนทางก็เต็มไปด้วยเสียงอึกกระทึกครึกโครม แม้แต่การเข้าไปหามุมสงบในวัด บางครั้งก็ยังเป็นเรื่องยาก ต้องพิจารณาเลือกเฉพาะวัดที่อยู่ห่างไกลผู้คน หรือวัดที่เน้นการปฏิบัติธรรมจริงๆเท่านั้น การที่คนในยุคปัจจุบันจะหาที่สงบสักที่หนึ่งเพื่อปฏิบัติธรรม บางครั้งจึงอาจต้องใช้เวลาเดินทางถึงครึ่งวัน นอกจากเรื่องสถานที่แล้ว คนสมัยนี้ยังมีอินทรีย์อ่อนกว่าคนสมัยก่อนมาก คือความเข้มแข็งอดทนของจิตใจค่อนข้างต่ำ ซ้ำยังต้องเผชิญปัญหาและความวุ่นวายในด้านอื่นๆมากขึ้น ทั้งการใช้ชีวิตที่ต้องทำงานต่อสู้ดิ้นรน แสวงหาสิ่งต่างๆ เพื่อสร้างฐานะความเป็นอยู่ในสังคม ทั้งสิ่งยั่วยุกิเลสที่เข้ามาจากทุกทิศทาง ทำให้หาความสงบใจแทบจะไม่ได้เลย ด้วยเหตุผลนานับประการนี้ จึงเป็นที่มาของการปฏิบัติวิปัสสนาด้วยสติปัฏฐานสี่ที่เน้นการรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าดังที่กล่าวไปข้างต้น ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ทำได้อย่างฉับพลันทันที เข้ากับยุคสมัย และสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของคนยุคใหม่ การปฏิบัติแนวนี้จึงได้รับความนิยมแพร่หลายมากในหมู่คนเมือง รวมไปถึงชาวต่างชาติด้วย เราจะปฏิบัติวิปัสสนาเพียงอย่างเดียวโดยไม่ทำสมถะได้ไหม การจะตอบคำถามนี้ได้ เราต้องกลับมาย้อนถามตัวเองว่า เราวางเป้าหมายในการทำวิปัสสนาไว้อย่างไร เราต้องการปฏิบัติธรรมจนถึงนิพพานในที่สุด หรือต้องการแค่มีความสุขในชีวิตประจำวัน ถามตัวเองให้ชัดว่า เราต้องการสิ่งใดจากการปฏิบัติกันแน่ ถ้าเราปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อให้จิตใจเกิดความสงบ เย็นกายเย็นใจ มีความสุขในชีวิตประจำวัน เป็นคนดี มีกำลังใจในการใช้ชีวิตในสังคม ถ้าเราต้องการเพียงเท่านี้ เราสามารถเลือกปฏิบัติวิปัสสนาเพียงอย่างเดียวได้ แต่ถ้าเราคือชาวพุทธแท้ที่เข้าใจถึงแก่นธรรม ต้องการเดินตามรอยพระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ ต้องการปฏิบัติเพื่อมรรคผล สู่การดับทุกข์อย่างถาวร และสัมผัสสุขอันเป็นนิรันดร์ ถ้าความต้องการของเราเป็นประเภทหลัง เราก็ต้องปฏิบัติควบคู่กันไป ทั้งวิปัสสนาและสมถะ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ เพราะการปฏิบัติเพื่อให้ได้มาซึ่งอรหัตผล ต้องอาศัยการปฏิบัติที่เข้มข้นจริงจังอย่างที่สุด ในแบบที่เรียกว่าอุกฤษ จึงต้องอาศัยอำนาจพลังจากทั้งสมถะและวิปัสสนา แต่ถึงอย่างไรเสียการทำวิปัสสนาแห้ง คือวิปัสสนาที่ไม่มีพลังสมถะสนับสนุน ก็ยังถือว่าเป็นของวิเศษล้ำค่า และเป็นหลักปฏิบัติที่ควรเผยแพร่ให้เป็นที่กว้างขวาง เพราะมีคุณประโยชน์มากมาย อาทิเช่น 1. ทำให้ผู้ปฏิบัติมีความสุขในชีวิตมากขึ้น มีจิตใจที่อ่อนโยน มีหิริโอตตัปปะ เข้าใจตัวเองและผู้อื่นดีขึ้น 2. เมื่อหันมาปฏิบัติสมถะเพิ่มเติมจะสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดการตื่นรู้ฉับไว มีปัญญาอบรมสมาธิได้ดี 3. เมื่อทำวิปัสสนาในชีวิตประจำวันมากพอ จะเป็นการปูพื้นสู่การเป็นอริยชนขั้นต้น อันได้แก่โสดาบันและสกิทาคามี 4. ทำให้มีภูมิคุ้มกันแห่งวิปัสสนา เมื่อปฏิบัติสมถะจะเกิดความเห็นชอบหรือสัมมาทิฏฐิ ไม่นำกำลังสมาธิไปใช้ในทางที่ผิด และไม่หลงไปกับอภิญญาต่างๆ อันเกิดจากคุณวิเศษของสมาธิ 5. เกิดสันติภาพแก่ตนเอง คนรอบข้าง และแพร่ขยายสู่สันติภาพแห่งสังคมโลก สิ่งที่นักปฏิบัติธรรมทุกคนต้องทราบและตระหนักให้ถึงใจอย่างที่สุดก็คือ ความจริงที่ว่า กิเลสคือของใหญ่ คือศัตรูตัวฉกาจ คือคู่ต่อสู้ที่ทรงพลานุภาพและน่ากลัวที่สุด พระอริยสงฆ์และครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เคยโรมรันต่อสู้กับกิเลสมาร กว่าจะเอาชนะสังหารกิเลส เป็นสมุจเฉทประหารได้นั้น ต่างก็ต่อสู้กันแบบเลือดตาแทบกระเด็นทั้งนั้น กิเลสจึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย ภิกษุสงฆ์มากมายที่บวชเรียนปฏิบัติมาเป็นสิบสิบปี แต่สุดท้ายกลับสึกออกไปมีครอบครัว มีลูก มีเมีย นั่นเพราะพ่ายต่อกำลังของกิเลสทั้งสิ้น แพ้ต่อกามคุณ แพ้ต่อตัณหา แพ้ต่อรูป รส กลิ่น เสียง และสังขารปรุงแต่ง หากเปรียบไปการสู้กับกิเลสจึงไม่ใช่การสู้กับคนธรรมดาที่มีขนาดตัวไล่ๆกันเหมือนเรา แต่คือการสู้กับยักษ์ที่ตัวใหญ่มหึมาเท่าภูเขา ดังนั้นลองนึกดูแล้วกันว่าเราต้องทุ่มเทเท่าไหร่จึงจะเอาชนะเจ้ายักษ์ใหญ่ตนนี้ได้ หรือถ้าจะเปรียบเทียบกิเลสเป็นต้นไม้ แน่นอนว่ากิเลสคงไม่ใช่ต้นกล้วยเล็กๆที่เราออกแรงผลักเบาๆก็ล้ม และไม่ใช่แค่ไม้ล้มลุกที่เราจะถอนทิ้งได้ด้วยมือเปล่า แต่เป็นดั่งต้นไม้ใหญ่ ไม้ยืนต้นเนื้อแข็งขนาด5คนโอบขึ้นไป ดังนั้นการจะโค่นต้นไม้นี้ให้ล้มลง ก็คงต้องเป็นการกระทำที่เหนื่อยแสนสาหัส เช่นเดียวกัน การจะโค่นกิเลสแบบขุดรากถอนโคน กำจัดสิ้นไม่เหลือเชื้อให้งอกเงยมาอีก ก็ต้องใช้ความมานะภาคเพียรอย่างถึงที่สุด ดังนั้นหากเราปฏิบัติแบบเดียว เป็นนักเดินทางขาเดียว เน้นทำวิปัสสนาอย่างเดียว โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับสมถะ ก็อาจเปรียบได้กับการใช้มีดปอกผลไม้เล่มเล็กๆ ไปฟันต้นไม้ใหญ่ แม้เราจะฟันหลายๆ ครั้งด้วยความอุตสาหะพยายามแค่ไหน แต่กว่าต้นไม้ใหญ่จะโค่นลงได้ ก็คงต้องเหนื่อยยากเกินบรรยาย ผู้ที่ปฏิบัติวิธีนี้ นานวันเข้าแรงกายแรงใจอาจจะถดถอยทำให้หมดกำลังใจและละทิ้งการปฏิบัติไปในที่สุด เพราะมองว่าการปฏิบัติธรรมนั้นช่างไร้ค่า บากบั่นทำอยู่ตั้งนาน แต่ก็ไม่เกิดผลอะไร ส่วนบางคนที่คิดว่าจะเน้นทำสมถะเพียงอย่างเดียว โดยไม่ทำวิปัสสนา และฝังตัวเองอยู่กับการทำสมาธิ โดยไม่สนใจการเจริญวิปัสสนานั้น ก็คงไม่ต่างอะไรกับผู้ที่เสาะแสวงหา และลงทุนจัดหาเครื่องมือที่ดีที่สุด มาเพื่อโค่นต้นไม้ใหญ่ แต่กลับไม่เคยลองลงมือตัดต้นไม้เลย ย่อมเท่ากับลงทุนไปโดยเปล่าประโยชน์ หรืออีกแบบหนึ่งที่น่าเสียดายยิ่งกว่าก็คือ คนที่หาเลื่อยไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ดีที่สุดมาได้แล้ว แต่กลับไม่ยอมใช้เลื่อยนั้นโค่นต้นไม้ ได้แต่ใช้หั่นแตงโม หั่นสับปะรดกินไปเรื่อย คนประเภทนี้ก็เปรียบได้กับคนที่ปฏิบัติสมถะจนได้ฌานขั้นสูงๆ แต่กลับใช้กำลังสมาธินั้นไปกับการเล่นฤทธิ์ หรือหาความสุขสงบ โดยไม่ยอมใช้เพื่อปฏิบัติวิปัสสนา เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ให้แจ้ง มัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง ซึ่งเป็นหลักธรรมที่ใช้ได้ดีกับทุกเรื่อง จึงเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องนี้เช่นกัน คือแทนที่เราจะทุ่มเทชีวิตใช้มีดปอกผลไม้ตัดต้นไม้ใหญ่อย่างเอาเป็นเอาตาย หรือเฝ้าควานหาเลื่อยไฟฟ้าที่ดีที่สุดมา โดยไม่ลงมือตัดต้นไม้เสียเลย ซึ่งดูจะเป็นหนทางที่มืดมนทั้งคู่ เราก็ควรจะเร่งหาเครื่องมือที่ดีพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นขวานหรือมีดพระ แล้วลงมือตัดต้นไม้เลย แม้ว่าจะยังไม่มีเลื่อยไฟฟ้าก็ตาม ฉะนั้นแล้วเพื่อประโยชน์แห่งการปฏิบัติธรรมที่คุ้มค่ามากที่สุด เพื่อให้ได้ชื่อว่าไม่เสียทีที่ได้เกิดในแผ่นดินแห่งพระพุทธศาสนา และไม่เสียทีที่ได้เรียนรู้ธรรมแห่งพระพุทธองค์ เราก็ควรใช้อัตภาพร่างกายนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนาควบคู่กันไป แม้ในวันนี้เราจะยังปฏิบัติสมถะไม่ถึงขั้นได้ฌาน8ก็ไม่เป็นไร แค่ฝึกฝนสมถะให้ได้ระดับอุปจารสมาธิ แล้วเจริญวิปัสสนาต่อในแนวทางที่ตัวเองถนัด เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเพียงพอที่จะโค่นกิเลสออกจากใจ เพื่อไปถึงจุดหมายปลายทางแห่งการปฏิบัติ คือพระนิพพานได้เป็นอย่างดี สรุปท้ายบท สมถะคือเท้าขวา วิปัสสนาคือเท้าซ้าย ขอให้ผู้ปฏิบัติตั้งข้อสังเกตให้ดี ว่าธรรมต่างๆนั้นมีลักษณะเกี่ยวเนื่องกัน เป็นรากฐานของกันและกัน ถ้าปฏิบัติศีลไม่ดี สมาธิจะไม่เกิด ถ้าสมาธิไม่เกิด วิปัสสนาก็จะไม่ได้ผล ขณะที่ถ้าศีลดีก็จะเกิดสมาธิง่าย เมื่อเกิดสมาธิแล้วจะรู้เห็นธรรมตามความเป็นจริงได้ง่ายด้วย นี่คือสิ่งที่ผู้ปฏิบัติต้องเข้าใจ และสมควรตรวจสอบตนเองอยู่เสมอ ในการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนั้น ผู้ปฏิบัติจะเลือกปฏิบัติเพียงด้านใดด้านหนึ่งที่ตนพอใจไม่ได้เด็ดขาด กลับมาติดตามรับฟัง สมถะเท้าขวา วิปัสสนาเท้าซ้าย โดยพศิน อินทรวงศ์ จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ